สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการได้อยู่นะคะสำหรับได้อยู่ EP นี้เดโมก็จะพามาดูเบื้องหลังการถ่าย MV อีกแล้วค่ะ ทุกคนก็ได้ดูเพลงเต็มไปแล้วนะคะสำหรับเพลงชอบมา
ชอบมาชอบมา
ชอบมา
ชอบมา
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมานะคะ
3 4 24 3 5 สูง 100 กว่าชอบมา
EP นี้นโมไม่ได้ทำ MV คนเดียวคือนโม featuring กับพี่เมรีอุมามินะคะ ก็จะให้ดูเบื้องหลังว่าจะป่วนขนาดไหนจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ได้ได้ได้อยู่
ได้อยู่
ได้ได้ได้อยู่
ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้
ได้ได้
ได้
ได้ได้อยู่
ได้อยู่
นะคะเดี๋ยวนโมจะขอตัวไปแต่งหน้าเพื่อถ่ายซีนแรกกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็คุณเมรีก็ยังไม่มานะคะนัด
ไม่ทานี้เหรอแม่
อะไรนะ
ไม่ทานี้เหรอ
ทาอะไรอ่ะ
เซรั่ม
กูยังไม่แต่งหน้าเลย
ก็ทาก่อน
เอาเหรอต้องทาก่อนใช่ไหม
ใช่
ไหนมา
นี่ไม่ได้สิ
อีดอก อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ ถ้าหนูแตะสินค้าก็ต้องมีค่าตัวเพิ่มนะ
โอ้เน็ตไอดอลโอ้ยดอกคนดังกูลืมไปขอโทษค่ะเดี๋ยวหยิบเองโอเคเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนค่ะแหมอีดอกดังยิ่งหาย
ไอดอล
เดี๋ยวก็เข้ามาห้องแต่งตัวนะคะ เตรียมสถานที่เหมือนเดิมค่ะ ได้อยู่ทุก EP กูทำเองทุกอย่างนะคะ
มาเจอกัน
เอาละค่ะเตรียมเสร็จแล้วเดี๋ยวแต่งหน้าถ่ายซีนแรกกันนะคะ ขอเซรั่มหน่อย คิดเงินไหมคะถือสินค้าเนี่ย
คิดนะคะคุณพี่ ไม่คิดก็ได้ค่ะแต่ว่าเพิ่มค่าทำผมให้น้องหน่อย
เซรั่มมาทานิก้านะคะ ทาก่อนแต่งหน้าจะทำให้หน้าชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางติดทนนานนะคะ290 บาท ซูมเก่ง ใส่ปะ ทำเหมือนว่าเป็น beauty blogger ถามหัวปลูกพี่คนนั้นสิว่า ถามว่าสิว่าพี่คะหนูปวดฉี่เลยค่ะ ผมยาวชอบหัวโปกลูกสาวชอบหัวโปก เนี่ยอีนั่นแหละชอบผมชอบหัวโปกนะใครชอบผมยาวอะแต่น้องเป็นน้องโดยนะน้องเป็นลุก <laughs> น้องเป็นลุกนะเห็นหวานๆเป็นลุก กล้วยใจ เซรั่มโบทานิก้า290 บาทสำหรับคนที่สิวเป็นฝ้านะคะ เอาละค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวแต่งหน้าจะเข้า <laughs> จะเข้าเซตที่เซตแรกนะคะแต่ แดนเซอร์ของเราพร้อมมากเลยนะคะบอกเลยว่าสีแดงแบบฟาดเป็นฟาด คุณเมรีมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราต้องจับเก้าอี้ด้วย ค่ะพี่นโม
ค่ะวันนี้เราพามาดูเบื้องหลังนะคะ MV ของพี่เมรีนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เมรี
ค่ะขอบพี่นโมด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่เมรีที่เขาเรียกว่าอะไรไว้ใจทีมนโมที่ให้ดูแลในเพลงน
ดีใจมาก
ี้อะไรอย่างนี้ใช่
ก็เห็นนะคะอย่านะคะมันดังอ่ะก็อยากทำบ้าง
นะคะนะคะนะคะทุกคนที่ดูคลิปเต็มไปแล้วก็อยากให้ดูว่าเบื้องหลังของเราอะเต็มที่ขนาดไหน
ใช่ มันไม่ได้ง่ายนะ
มันไม่ได้ง่ายจริงๆเป็น
มันมีอุปสรรคหลายอย่างที่เราต้องฝ่าฟัน
<laughs> เขาเรียกว่าการทำ
ผ่านมันไปให้ได้
cover อะบางคนบอกว่าอุ๊ย cover หากินง่ายๆแต่เป็นการลงทุนเยอะเหมือนกัน
อืม
cover ไม่ว่าจะค่าสถานที่ค่าอุปกรณ์ค่าน้องๆที่มาเข้าซีนค่าทำเพลงค่าห้องอัดค่าสตูดิโอมันรวมๆแล้วมันก็หลักหลายหมื่นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบว่าให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจพวกเรากดไล่ค์กดแชร์กด
จริง จริง ค่ะ ใช กดไลค์กดแชร์
subscribe ให้ช่องซ่างเสริมสวยและช่อง
เมลีค่ะ เออ
เมรีอุมามินะคะก็เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเราว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนค่ะโอเคมาเลย
ใช่ เลย
เราก็อย่าอ่อนแล้วก็แบบเขินสิเราพ่อรอแบบว่า พ่อรอมาก ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ จบ จริงจบอย่างเงี้ย
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมาสูตรใส่อวบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา
ร่างสวยขนาดนี้จะมีอีกที่ไหนไม่ต้องเสียดายรับรองมันคุ้มราคาถ้าแล้วนะ อะไรสิวไรฟ้าอันนี้นะคะก็เดี๋ยวเข้าเซต finale แล้วนะคะจะจบแล้วนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะจบแล้ว ทาดา และแล้วดิฉันก็ได้อยู่บนเวทีอีสานลำเพลินเต็มมากทั้งชุดเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้นะคะก็คือเต็มที่มากตั้งแต่8โมงเช้าตอนนี้เวลา4โมงแล้วยังไม่เสร็จเลยนะคะเพิ่งถ่ายไปได้เซตแรกเองเดี๋ยวรอเซตที่2จะเปลี่ยนชุดกันนะคะตื่นเต้นมาก Baby you're too go the one I love go the one I need เต็มมากเพลงนี้ฉันหมดเยอะมากกว่าเพลงอย่านะคะอีกนะเพลงเนี้ย ท้าดานอู้แรงไปไหม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับสถานที่อีสานลำเพลินโดยแม่ก้อยของเราค่ะ แม่ของกระเทยครึ่งประเทศแม่
เออ
วันนี้ แต่งตัวมาค่าจริงๆ
ค่ะ
นี่แต่งตัวอยู่บ้านเบาๆนะ
เออ
ตื่นมาก็หน้าอย่างนี้เลย
เหมือนรู้ว่าเราจะเอาสีแดงมาถ่าย
ไม่คำนวณแล้วว่าไม่จริงนะชีวิตกระเทยก็เหมือนชีวิตกระชนี
เออ
เลิกดีวันอาทิตย์ต้องใส่สีแดงเลย
เออ
สีแดงจ้า
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอีสานลำเพลิน
ใช่
สโลแกนอะไรแม่อีสานลำเพลิน
สโลแกน
ตำนานอะไรนะเอาใหม่
พูดเป็นอย่างทางการพูดแบบดีๆเลยนะ
น่ะ
แหล่งรวมวัฒนธรรมอีสานขนาดแท้
เออ
แต่ถ้าพูดที่เพี้ยนอะไรคือเกย์กระเทยอยู่นี่แหละ
เออ
ใช่
ก็ตอนนี้นะคะก็ในช่วงของโควิดร้านเนี่ยก็ทำตาม
ก็ทำตามนโยบายของรัฐบาลด้วย
แต่
แต่
เรามีอาหารอีสานขนาดแท้
เอาจริง
ดีมาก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 
ทีนี้ นะโมชอบมากหอยนา
นี่ชอบตำส้มตำแล้วก็พวงหมู
หมูพวง
หมูพวง หมู
โป๊ะเลยอ่ะ
ก็ชอบกินจริงแล้วก็คือมีทุกอย่างเอาเบอร์อะไรแม่อุ้ยส่งเดลิเวอรี่ด้วยอาหาร
เบอร์แม่
พี่เดลิเวอรี่นะคะ
กรุงเทพทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เบอร์อะไรแม่โทรเลย
086 ค่ะ 9074666
เออ
จริงๆอยากเป็น 9 ด้วยแต่ว่าเอา6อีกเดียว
เออฟังว่ะวันนี้รายการได้อยู่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่ก้อยกับสำหรับสถานที่ในการจะทำ MV วันนี้นะคะขอบคุณมากๆ
ปังแน่นอน
ชอบมากชุดดีมากเลยแบบ
ชุดดี
ทำกันบ้านมาเป๊ะเวอร์
มาก
แม่ทำการบ้านมากกว่าด้วย
สีแดงนะ
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมา
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตา
เออ เออ ได้
ชอบมา
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมา
ไปเต้นครับ
พี่หรอ
ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะต้องภาวะต้องภาวะ
สรุปนี้มัน MV หมอลำหรือ MV อะไร เริ่ม
เฮ้ย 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 หลุดแล้วหลุดแล้ว แต่เซอร์ผู้ชายมาเล่นกับพี่นโมหน่อย
ไปไหนให้ฉันไปไหนให้ฉันไปไหน
ให้แดนเซอร์ผู้ชายเล่นเล่นกับพี่
แดนเซอร์ผู้ชายโอ้ให้แดนเซอร์ผู้ชายมาหาฉัน
เออ ใช่อ่ะไป
รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสับปวบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมา
จบแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนอยากให้พี่เมลีพูดความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้นะคะแบบว่ามีความสุขสนุกกับงาน แล้วก็ขอบคุณพี่นโมมากๆสำหรับทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมชุด แล้วก็ที่สำคัญเลยคือกำลังใจ ที่รู้สึกว่าพี่นโมเป็นทุกอย่างจริงๆ ก็อยากจะขอบคุณมากๆพี่นโมก็ตั้งใจมาก
ตั้งใจทำมาก
เมลี เชื่อเลยว่าแบบตั้งใจ
ตั้งใจ
แล้วก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละตลอดไป
โอเค number one
พี่นโมเป็นทุกอย่างจริงๆแล้วก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละตลอดไป
โอเค number one โอเค number one คือพี่เมลีเป็นคนที่ตั้งใจมากด้วยที่ว่าบางครั้งรู้สึกเหมือนร่างกายของพี่เมลีเขาไม่ได้พร้อม
มันมีความท้าทายในตัวแล้วก็แต่ว่าร่างกายเราอ่ะมันไม่เต็มร้อยขาเรายืนไม่ไหว
คนที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยร้องไห้ คือแบบมันก็จะมีแบบอะไรที่แบบเป็นอุปสรรคเยอะนี่ทั้งใส่ส้นสูงทั้งเต้นเสื้อผ้าหน้าผมคือทุกอย่างแบบว่ามันแน่นมากจริงๆอะไรเงี้ยเขาเจ็บแต่ว่าเขายังสู้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เรารู้สึกว่าเราลงไปแล้วมันไม่เสียเปล่าถ้าคนที่ตั้งใจอ่ะทำดีไม่ดีก็ช่างแต่ถ้าตั้งใจอ่ะนะโมก็เต็มที่ด้วยอะไรเงี้ยก็ EP ก็คือได้อยู่จริงๆนะมันก็คือได้อยู่ฉันทำแล้วฉันได้อยู่ก็คือนะโมอ่ะเคยทำมาแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอีกจะเป็นอะไรนะโมเคยเขาเรียกว่านะโมเคยทำแต่ ทำของตัวเองไม่เคยไปดูแลคนอื่นแต่พอเรามาดูแลคนอื่นเราก็รู้สึกว่า ได้อยู่ โอ้ ไม่เอาสิไม่รอคือพี่เมลีตั้งใจมากทุกคนก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และทุกการคอมเมนต์สำหรับเพลงที่เราปล่อยออกไปนะก็คืออยากให้พวกเราสองคนทำอะไรอีกเราก็จะทำผลงานมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูเบื้องหลังการทำงานของพวกเราว่าการทำงานของนโมตั้งใจขนาดไหนบางครั้งนโมโดนด่ามากเลยนะเพลงแรกที่นโมทำคืออย่านะคะที่แบบนโม cover แบบเต็มที่ตั้งใจมากคนด่ามากคนด่าเยอะมากแต่พอเขาไม่เห็นเบื้องหลังการทำงานของเราเขารู้สึกว่ามีแบบคอมเมนต์บอกว่าพี่หนูขอโทษนะคะที่เคยด่าพี่ในคลิปก่อนนี้แต่พอมาเห็นที่แบบเบื้องหลังพี่รู้สึกว่าพี่ตั้งใจมากหนูชื่นชมพี่ค่ะตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยกูมีกำลังใจทำต่อว่ะแค่คำชมมันก็รู้สึกว่ามันมีกำลังใจทำต่อ
ใช่มันคือกำลังใจ
ถูกไหม
ค่ะ
เนาะสำหรับ EP หน้าเราจะพาทำอะไรไปอีกฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องซ่างเสริมสวยกับรายการได้อยู่
ได้อยู่
สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยงำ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